เพื่อนๆสมาชิกครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเรา วันนี้นำเสนอรถมือเดียวป้ายแดง nissan almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสาม เปิดราคาเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน สามพัน กว่าบาทครับ ถูกสวยงามๆแบบนี้แบ่งปันกันไปใช้งานเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีอีกแล้วครับ กับรถสภาพมือเดียวแบบนี้ สวยๆครับ มาพร้อมด้วยล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยอย่างเต็มๆ พร้อมขับขี่พร้อมใช้รถไร้ตำหนิ สวยๆ สภาพนางฟ้า ใครสนใจรถจอดอยู่บางบอนนะครับเพื่อนๆ รีบมาด่วนๆ สามารถวิดีโอคอลได้ทุกจังหวัดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านนะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตก ดูแลทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับเพื่อนๆ อย่าตัดสินใจนานนะ รีบเลยนะครับ สวยๆ ใสๆ เกียร์ออโต้นะครับผม รับรองไม่ผิดหวัง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถในราคาแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะครับ ตรงปกส่งจริงถึงหน้าบ้านนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ